สวัสดีครับผม วันนี้ก็ลงบล็อกเสร็จแล้วครับ มาจอดนอนที่วัดครับ บ้าน บรรยากาศเย็นสบาย ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องวัยรุ่นเมืองลิงนะครับ ทำเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างครับ ส่งบล็อก ส่งหินทรายปูน เหล็ก นี่ครับวัด พาลูกน้องจอดนอนพักรถครับ จอดพักเมื่อย อันนี้ก็รถคันที่ผมขับประจำครับ มีมิชลิน2ตัว ข้างในอีก3ตัว ก็ฝากติดตามช่องวัยรุ่นเมืองลิงด้วยครับ ขอบคุณครับ